สวัสดีค่ะยิปโซรวิตามหาสุพงศ์ค่ะ วันนี้จะมารายงานประเด็นสำคัญสำคัญเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกในรอบเดือนนี้นะคะเฟอร์นันโด ตอเรสย้ายทีมจากลิเวอร์พูลไปเชลซีด้วยค่าตัวที่เป็นประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกถึง 50 ล้านปอนด์ทั้งนี้นะคะพร้อมกับเสียงอวยพรจากแฟนเดอะคอปอย่างกระหึ่มเลยทีเดียว และเมื่อย้ายไปแล้วนะคะ ก็สร้างผลงานน่าประทับใจกองแช่งมากๆ ด้วยการประเดิมสนามนัดแรกพ่ายต่อลิเวอร์พูลไปชนิดที่ว่ากล้องจับภาพหน้าจ่อยๆเจือนๆของพ่อศูนย์หน้าแก้มแดงแบบครบทุกมุมเลยทีเดียวค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ยังทำผลงานได้คุ้มค่าตัวมากๆ เพราะว่าตั้งแต่ย้ายทีมมาเนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่สามารถที่จะยิงประตูได้สักรายการเดียวค่ะ ไม่รู้ว่าตอนซ้อมเนี่ยได้ซ้อมยิงด้วยหรือเปล่าค่ะ ค่ะมาดูจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกตอนนี้กันบ้างกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยเกมนอกบ้านเนี่ยเล่นบอลเหมือนทีมท้ายตารางมากๆ และล่าสุดนะคะ โชว์ความเฟ้อค่ะ แพ้ต่อทีมบ๊วยสุดตารางอีกด้วย อย่างวูฟแฮมตันแต่คราวนี้นะคะก็ถูกสยบไปในทันใดค่ะ เมื่อวันเสาร์ต่อมาค่ะ โลกทั้งโลกค่ะต้องอึ้งทึ่งและว่าหวานไปกับลูกยิงของสุกรโลกันอย่างเวนรูนี่ค่ะ ในนัดแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่สังหารเรือใบสีฟ้า ด้วยลูกตีลังกายิงสุดสวยที่สุดเท่าที่หมูเคยยิงมาค่ะ แจ่มแค่ไหนนะคะ ก็ต้องถามป๋าแพนด้าเฟอร์กี้เพราะว่าจังหวะที่ศูนย์หน้าร่างท้วมคนนี้ยิงประตูได้เนี่ยนะคะป๋านะคะ กระโดดทำหน้าเหมือนโดนผีหลอกค่ะ และได้ตะโกนออกมาว่า oh duck oh duck oh duck
เฮ้ย
คะ
เรียกพี่ไหมอ่ะ
คะ คะ
เก่งนะเนี่ยข่าวคุณเออ
เก่งเหรอคะ <laughs> ไม่เท่าไหร่นะ
รู้ดีนี่แฟนลิเวอร์พูลอ่ะเนี่ย
คะไม่แฟนอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
พี่เอกราชนี่แฟนลิเวอร์พูลที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยแฟน
นี่แฟนผม
อันนั่นไง
นี่แฟนผมเดี๋ยวนะอ่านข่าวกีฬาอุ๊ยรอบรู้เรื่องบอลมากเลยเมื่อกี้เห็นพูดโอ้โหนู่นนั่นนี่
อ๋อ
เออ
ค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ
รู้หมด
เก่งเนอะ
เก่งจริงอ่ะโอ้โหดูดิอ่านเป็นช็อตๆเลยอ่ะตอเรสย้ายทีมจากลิเวอร์พูลไปเชลซีด้วยค่าตัว
เดี๋ยว เมื่อกี้เขาเขียนตามที่โซ่พูดจดไว้เป็นแบบเป็นโน้ตอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าทำ
อ๋อคือนี่คือเราพูดมาก่อนจากบ้านแล้วทีมงานจดตาม
ใช่เมื่อกี้โซ่พูดแล้วเขาจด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 ต่ออย่างนี้เลยใช่ใช่ค่ะต้องเก็บไว้ค่ะทำงาน
โอ้ ขอโทษขอโทษจริงขอโทษจริงผมไม่รู้
ใช่ อ๋อไม่
ขอเข้ารายการอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งได้ไหมครับเพราะว่ารายการเราที่เคยมีแต่สิ่ง
ชนวน
น่ากลัวนะครับมีแต่สิ่งวังเวงมีแต่เรื่องของลี้ลับนะครับ
โอ้ย
เออ
ตอนนี้ได้มีสิ่งแสงสว่างได้มีความสวยงามได้มีเรียกได้ว่าดอกไม้กลับมาสู่รายการของเราอีกแล้วนะครับสวัสดีพี่เอกราชด้วยนะครับผม
โอ๊ย
แหมพี่หายไปนานโหยไปทำหน้ามาหรือเปล่าเนี่ยดู
อยู่นี่อ่ะ
baby face ขึ้นเยอะเลย
ไม่เนียนไหมล่ะ
จริงวะเนี่ย
เออ แล้วเดี๋ยวนี้รักสวยรักงามด้วย
เดี๋ยว
อากาศตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะเนี่ย
พูดถึงเธอหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะต้อนรับคุณยิบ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 
โอเคจบแค่นี้คิวการ์ดขึ้นค่ะยิ้มอะไรคะ
ยิปโซ
ยิปโซ
พี่โซสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
น้องยิปโซ
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าเออ
สวัสดีค่ะ
โอ้ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอก100 ล้านแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
นะครับกับภาพยนตร์เรียกได้ว่าโอ้โหที่ใครไม่ดูนี่เชยมากๆ
ประหลาดดี
เรื่องอะไรนะ
นะฮะสุเคสเลเป็ด
ตกลงยิปโซเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นเป็ด
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะไม่ใช่ค่ะ
เป็นมาเนี่ย
ถ้าไม่ได้เป็นเป็ดเนี่ยเหลืออย่างเดียวนะบทคือเข้าคออย่างเดียวเลยเข้าคอเข้าคอก็เล่นคู่กับพี่เป้
อะไร เออ
ใช่ค่ะ
ไฮร็อกนะฮะโอ้โหหายไปนาน
พี่เป้สะเลอทองค่ะพี่เป้
คิดถึงเธอ เฮ้ยพี่หลัง เปอารักนะครับมาเลยมาเลย
อารัก
เออ
มาเลยมาเลย
พี่เขาเป็นคนไม่ค่อยมีฟอร์มอะค่ะเหมือนกับว่าคือเจอกันครั้งแรกก็คุยกันได้สบายๆเจอครั้งที่สองคือมาเลอใส่หูหนูแล้วค่ะ
เลอใส่หูหนู
เลอใส่หู
ใช่ค่ะ
เลอใส่หูหนูเลยเหรอ
ก็ถือซะว่าเป็นคนสบายๆค่ะก็ดีค่ะ
ตกใจอะไรตกใจอะไรทีมงานยกป้ายแล้วบอกเข้าเรื่องบอลได้ไหม เรื่องบอลก็นิดนึงครับถามน้องยิบยิบยิบหน่อยแล้วกันยิบอะไรเนี่ยเธอหลายยิบเหลือเกินเนี่ย
เรียกยิบเถอะ
เฮ้ยมันต่างกันตรงไหนอะ
พี่เขาขาวกว่าแล้วก็ตัวเล็กกว่าแล้วหนูเป็นน้องแต่หนูดูเหมือนพี่
ยิบซีมีฝ่ายตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ตกลงมันจะหักอะไรของเขาเนี่ยครับ
แล้วอันนี้ยิบอะไรฮะอันนี้ฝ่ายตรง
อันนี้ยิบมันฮะยิบมันยิบมันนะฮะ
อันนี้เอายิบ
อะไร
เออยิบมัน
อันนี้น่าออกยิบเราต้า
ใช้ได้
เออ
นะยิบช่องแคบ
ช่องแคบนะแก
ยิปโซชอบฟุตบอลนะครับดูฟุตบอลตะกี้เห็นอ่านข่าวฟุตบอลโหคล่องแคล่วเลยต้องติดตามเรื่องฟุตบอลแน่นอน
อ๋อ ค่ะไม่ดูค่ะ
พรีเมียร์ลีก
ไม่ดูค่ะ
รู้จักแมนยูไหมครับ
เบาๆค่ะ
ลิเวอร์พูลรู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักวูฟแฮมตันไหมครับ
เมื่อกี้รู้จักค่ะ
อ่ะเราก็จะให้คนไม่รู้เรื่องบอลเนี่ยมาวิเคราะห์เรื่องบอลแล้วกันนะครับ
นั่น
ในช่วงที่ผ่านมารายการเราทำได้ครับอ่ะตามนี้
เอาเลย
จริงเหรอคะ
เลยครับ ยิปโซ
ค่ะ
ลองอ่านดูครับ
เพิ่งอ่านเองนะ
อ่ะลองดูครับ
ค่ะเฟอร์นันโด โตเรสค่ะย้ายทีมจากลิเวอร์พูลไปเชลซีนะคะด้วยค่าตัวที่เป็นประวัติศาสตร์มากๆของพรีเมียร์ลีก50ล้านปอนด์เอางี้ดีกว่า
นิดนึงครับ
อ่ะ
50ล้านปอนด์
ตอนนี้เขาเล่นไปกี่นัดแล้วครับพี่เอกราช
ตอนนี้เขาเล่นไป3นัดแล้ว
3 นัดอยู่กับเชลซีเขายิงได้กี่ประตูครับ
เขายังยิงไม่ได้อย่าว่าแต่ยิงเลยฮะโอกาสแต่ละเกมเนี่ยมันก็แบบจิบจิบอ่ะ
ไม่มีเลย
น้อยมาก
คือตอนเลสเนี่ยเป็นคนที่เล่นบอลเก่งมากเป็นนักบอลที่มี3ขา
ใช่ อ๋อ
คือเขาถึงซื้อกันแพงไง 50 ล้านปอนด์คิดดูดิไปอยู่ตรงวัดน่ะที่เขตอภัยทานน่ะแล้วโยนลงไปให้ปลาสวายกินน่ะ
ใช่
เออ
10 ปอนด์ก็อิ่มแล้ว
นั่น
นี่ตั้ง50 ล้านปอนด์น่ะโอ้โหขนมปังทั้งนั้น
ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ได้หลอกขายตอเรสหรอกแต่หนูว่าโดนหลอกมารายการนี้ซะมากกว่า
หนูเลิกกินแล้วค่ะ
แล้วทีมงานก็ไม่บอกเลยว่าไม่มีความรู้เรื่องบอลอะไรขนาดนี้คือถ้ามีบ้างยังพอไหลไปได้ถ้าเป็นพวกนานาอะไรก็ยังแบบรู้เรื่องบอลรู้
ว้าว
เออ
เรื่องอะไรและรายการของเรานะครับ
เฮ้ย
100community.com นะครับเป็นรายการเกี่ยวกับฟุตบอล
คงจะต้องลากันแค่นี้ละ
เกี่ยวกับกีฬานะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชาย ข่าว งั้นถามนิดนึงเกี่ยวกับหนังแล้วกันน่าจะเข้าใจหนัง
อ่า
อืม
มีข่าวกับเล่นด้วยกันมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันนอกจอ
มัน เกี่ยวกับหนังยังไงอะ
ก็มีข่าวไง
อืม
มีข่าวกับว่าเห็นไปแบบ
กับเสลดหรือเป็ดล่ะ เออ
ไม่จริงค่ะมีข่าวว่ากิ๊กกันแต่ไม่ได้กิ๊กกันนะ
เคยไปเที่ยวด้วยกันไหม
ไปเที่ยวคืออะไร
พี่เอกราชบอกน้องเขาสิ
ไป
สมัยพี่อะนาซาสเปซี่โดม
ไม่ก็เหมือน
สองสลึง
พาราไดซ์
สองที่ไหนวะสอง
ไม่จริง
ไปเที่ยวกับสองสองเองนะ
ไปเที่ยวกัน2 ต่อ 2ไม่มันไม่ใช่ไปเที่ยวกัน2 ต่อ 2มันเหมือนกับว่าไปเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาไป สมมติไปทำงานอย่างเงี้ย แล้วมีพักสมมุติว่ามีใครเห็นว่าหนูเดินแยกออกมาแล้วพอดีเดินมาจังหวะเดียวกัน
อ๋อ
ไปนั่งกินอะไรก็แล้วแต่ทำงานอยู่คนก็สามารถเรียกว่าไปเที่ยวกันสองสองได้ถ้า
อ๋
คือสมมติ
สมมติเห็นเข้าใจปะคะ
อ
เป้ออกไปเก็บเห็ด
คือ
อีเวนต์ไหนครับ
เป้อยากกินเห็ดขึ้นมา
ไม่อยากกินเห็ดขึ้นมาใช่ไหมคะ
ออกไปก่อน แล้วยิปโซตามไป
ยิปโซก็ถ้าเกิดเอางี้ดีกว่า
บอกยิปโซไปเที่ยวนี่พี่เห็ดหูหนู
ยากไปแล้วเอางี้ดีกว่าจบแค่คำว่าเราไม่ได้ไปเราไม่ได้กิ๊กกันค่ะข่าวบอลข่าวบอลจะคุยเรื่องบอลหนูอยากรู้เรื่องบอลแล้วเร็ว
อัปเดตข่าวบอลแล้วกันนะฮะตอนนี้ก็ยังมีข่าวว่ารักกันดีนะครับกับนาตาเลียเกโบวานะฮะยังไม่มีข่าวเตียงหักอะไรกันเป็นข่าวพี่บอลพลดอนนะครับ
ไม่
ส่วนข่าวพี่บอลเชิญยิ้มทะเลาะกับเมียตอนนี้ก็อัปเดตว่าดีกันแล้วนะครับผมนะครับเมียกับลูกก็รักกันดีนะฮะมีอีกไหมฮะล่าสุดเลยเมื่อคืนนี้ผมมีโอกาสได้นั่งดูอยู่เหมือนกันนะครับ
เมื่อคืนนี้บอลพลาดอนอยู่บ้านฮะ นอนตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งเลยครับ
ครับผมขี่มอเตอร์ไซค์เดียวอยู่
ไปแล้วค่ะ
คนจะไล่โอ้โหนี่จะเข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเยอะ
คือตอนนี้ต้องบอกก่อนนะสำหรับตารางของพรีเมียร์ลีกนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยคือแมนยู
อืม
นะครับตามแมนยูมาคืออาร์เซนอลแข่งมากกว่า1แมตช์นะฮะแต่ว่าแต้มตามอยู่1แต้ม
อันดับ3แมนซิตี้
แมนซิตี้นะครับแล้วก็ตามด้วยทีมที่เก่งที่สุดตอนนี้มาแรงมากๆคือสเปอร์นะครับ
แฟนสเปอร์ให้มา
สเปอร์ผมสเปอร์
เตรียมทิชชู่ไว้เยอะๆจะโดนลิเวอร์พูลแย่งอันดับ
โอ้ว้าว
ในอีกสักครู่
บ้าแล้วไม่มีหรอก
โดนแน่นอน
แน่นอน
โดนแน่นอน
โดนแน่นอนนะจริงเหรอ
จริง
ทำไมถึงคิดแบบนั้นมันมีอะไรเป็นแรงจูงใจให้พี่คิดแบบนั้น
อย่าเพิ่งไปถึงลิเวอร์พูลเลยแค่แบล็คพูลมันก็ไม่ผ่านแล้ว
แต่แต้มยังห่างอยู่ครับถ้าดูจากแต้มแล้วประมาณ6แต้ม 6-7 แต้ม
ก็รออีกประมาณสัก5นัดก็แล้ว
5นัดนะ
รออีกสัก5 นัดนะ
แต่พี่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมา
กลับมาแล้วตอนนี้กลับมาแล้ว
แน่ๆกลับมาแล้วด้วยนะ
ไม่วูฟก็กำลังจะตามมายิปโซจำชื่อนักเตะไว้คนหนึ่ง
ใครครับ
ค่ะ
เควินดอยศูนย์หน้าทีมไหนเก่งที่สุดในอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
เควินดอย
เควินดอย
จับไว้ตอกมันไปเลย
อยู่ทีม
อยู่ทีม
วูฟแฮมตัน
วูฟแฮมตัน
เล่นคู่กับอีเบคแบงค์
อีเบแบงค์
ใครวูฟแฮมตัน
วูฟแฮมตันค่ะเควินดอย
ใครกองหน้าอ๋อ
นี่
มีความรู้เรื่องฟุตบอลแล้วนะครับผม
สุดยอด
วันนี้ memory ของเธอจำไปแล้วนะครับนี่แมตช์เท่าไหร่เนี่ย
ใช่ค่ะรีบค่ะอะไรนะคะ
อ๋อ 512นะครับผม
ใกล้เต็มแล้วค่ะ น้อยไปทำไมน้อยจังอะ
น้อยมาก
น้อยมากไม่น้อย ผมมันไม่ถึงกิกเลยเหรอ
512 แล้วคิดว่าแมนยูจะยืนระยะได้ไหมกับการเป็นจ่าฝูงไปเรื่อยๆ
คือตอนนี้เขาเลิกพูดกันแล้วนะว่าแมนยูจะเป็นแชมป์หรือเปล่า
แชมป์แน่เหรอ
มันคงเป็นแชมป์แน่ใครจะมาแย่งล่ะ
เหลือกี่แมตช์ครับพี่ตอนนี้พรีเมียร์เหลืออีกกี่แมตช์
แบล็คพูล เหลือ 10 ยิปโซ
รู้อยู่อันเดียวอย่าพูด
วูฟปล่อยให้มันอยู่ของมันไปเถอะ
เดี๋ยวรอถ้ามีอะไรเกี่ยวกับวูฟปุ๊บขึ้นมาเลยเควินดอยเควินดอยอ่ะ
เดี๋ยว
ให้คิวนะ
ให้สัญญาณเดี๋ยวให้สัญญาณ
โอเค
ทุกคนพูดเลยว่าแมนยูแชมป์แน่นอนหรือยังไงฮะ
มันจะมี2นัดต่อไปอ่ะวันอาทิตย์นี้เจอวีแกน
ซึ่ง
แล้ววันอังคารหน้าไปเยือนเชลซี ถ้าแมนยูชนะ2นัดนี้นะก็ทีมไหนก็คงไล่ไม่ทันหรอกนอกจาก
อ๋อ
วูฟแฮมตัน
นี่ เป็นไงล่ะ
เร็วมาก
แล้วต้องเจอความร้ายกาจของ
เป็นไง
เควินดอย
นี่ไง
นี่
ระวังเอาไว้
ยอดทีมของยุคนี้คือ
เอาวูฟแฮมตันค่ะ
นี่
เอาเดี๋ยวมาเข้าข้อมูลอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ ผมเลยตามไม่ถูกเลย